สวัสดีนะครับผม วันนี้อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ มีของมานำเสนอนะพอดีว่าไปเอามาใหม่นะก็เลยจะขายนะครับ มีคูโบต้า RT 140 Super วาล์วนะครับ นี่นะครับ RT 140 โอเคเนาะ เป็นเครื่องเดิมนะครับไม่เคยเปิดแล้วก็ ไม่เคยลงนาเป็นเครื่องเทิร์นอีแตนเนาะยกมาจากอีแตนนะครับ ดูน็อตนะครับ น็อตไม่ได้เปิดนะครับ แต่ว่ารอยขันตัวหนึ่ง นี่เนาะคือว่าสปริงไม่มีนะครับแล้วก็คลายคันเร่งก็ยังคลายไม่สุดนะครับ นี่นะน็อตข้างในยังไม่ได้คลายนะครับ ปั๊ม ไม่แน่ใจนะบางทีอาจจะคลายมานะครับ นี่ครับปั๊มเดิมนะครับผม ให้ดูหัวน็อต ดูน็อตฝาสูบ น็อตฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับแต่ว่าน็อตหัวฉีด อาจจะเช็คมาเนาะ ให้ดูนะครับน็อตฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับ สีเดิมนะครับ น็อตมูเล่ นี่ครับน็อตมูเล่ก็ไม่เคยเปิดนะครับ สวยมากพี่สันไม่ได้ล้าง ลูกปืนอะไรก็ไม่มีดังนะครับ แรงอัด อย่างดีนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยว จะสตาร์ทให้ฟังนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนมีตรงไหนบุบไหม ถังก็ บุบไหมเนี่ยไม่บุบนะ สีเดิมนะครับอ่างสีสวยมาก เดี๋ยวจะสตาร์ท ให้ดูนะครับ มือหมุนก็เป็นมือหมุนของอีแตนแท้ๆเลยนะครับนี่นะ <laughs> เขาตัดมา สงสัยว่ามันโค้งแล้วมันจะเข้ามันจะมีร่องอยู่ตรงนี้เนาะมันจะเข้าไม่ได้เขาก็เลยตัด ฟังเสียงกัน ติดง่ายนะครับ รอบเดินเบาเนาะ เราจะลองเดินเบาให้ดูก่อน เดินเบานิ่งนะครับ หอบไม่ค่อยแรงแต่ว่าพอหอบนะครับ เสียงนิ่มนะครับถ่วงไม่มีดัง ลูกปืนไม่มีดังนะครับระบบภายในเดิมทั้งหมดนะครับ หอบนะครับถ้าเกิดว่าเดินเบาหอบนะครับ โอเค สวยมากนะครับตัวนี้เพราะว่าไม่เคยลงนาไปลกที่เคยยกมาจากอีแตนเนาะ นี่นะครับผมก็เสนอในราคา เอาเท่าไหร่ดี <laughs> ไม่แพงนะครับเอา 30,500 นะครับเพราะว่าได้มาถูกก็เลยขายถูกนะครับปกติแล้ว จะเห็นกันก็มี33 34 35เนาะผมเอาแค่ 30,500 นะครับต่อรองได้นะครับ นี่นะ เอาเป็นว่าเครื่องเดิมนะครับน็อตไม่เคยเปิด นี่ดูจากอีแตนเพราะว่าท่อนี้เพิ่งเอามาใส่นะครับ อีแตนนะขวัญมันจะออกตรงนี้ โอเคนะครับ 30,500 ติดต่อพี่สันได้เลยนะครับ แล้วก็มี ล้อใหม่นะครับล้อนกวง30ใบ5นะครับใบเว้าของใหม่แกะกล่องนะครับ นี่นะครับ ขายตัวนี้ก็ขาย 6,500 นะครับผม ถูกแล้วนะเพราะว่าที่ผมไปขายไปถามตามร้านนี่ดูตอนที่เหล็กยังไม่ขึ้นนะมัน 6,800 นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเหล็กมันขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปตัดราคาที่พ่อค้าอะไรนะครับผมก็ เอามาแบ่งๆกันใช้นะครับเพราะว่าผมมีหลายคู่เหลือเกินนะครับ 6,500 นะครับของใหม่ มารับเองได้นะครับต่อรองได้ นิดหน่อย <laughs> 100-200 ได้อยู่ 6,500 แล้วก็บังโคลนนกนะครับของใหม่แกะกล่องนะครับ เดี๋ยว แล้วก็เครื่องตัวนี้เดี๋ยว รอให้พ่อตาเปามาก่อนนะแล้วก็ติดต่อพี่สันเลยนะครับของพี่เอ ตัวนี้ก็ขายถูกแน่นอนน่าจะพอๆกับตัวนั้นแหละแต่ว่าตัวนั้นสวยกว่านะครับตัวที่สตาร์ทให้ฟังนะครับ ดูบังโคลนนกก็ มีน็อตให้ทุกตัวนะครับมีขาให้ทุกตัวนะครับนี่ ขา1 2อันนี้คือขาหน้านะครับ ก็ ขาหลังแล้วก็ขาบนเนาะ แล้วก็บังฝุ่นนะครับชุดหนึ่ง นี่นะ แล้วก็บังโคลนของนกเป็นบังโคลนใหญ่นะครับสีเหลืองแต่ว่าไม่มีติ๊กเกอร์นกนะครับไม่เป็นไร นี่แต่ว่าไปเจาะรูเอาเองเด้อเพราะว่า ยังไม่ได้เจาะรูมานะครับเผื่อว่าเอาไปตั้ง mark อะไรก็พอดีแหละไปเจาะรูเอาเองดีกว่าจะได้อันนี้เนาะเผื่อว่าไปใส่โครงอย่างอื่นนะครับเผื่อไปใส่โครงพวกนี้นั่น จะได้ คือว่าเจาะแล้วก็ต้อง มันยังไงล่ะถ้าเกิดว่ารอยเจาะที่เขาเจาะมาให้แล้วก็ไปใส่ถ้าเกิดเราจะเจาะใหม่มันก็รูเดิมใส่ไม่ได้มันก็จะไม่สวยเนาะ อันนี้ไปแนะนำให้ไปเจาะเองนะครับ ขาย 4,500 พร้อมส่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามารับเองพี่สันก็เอาแค่ 4,000 พอนะครับผม ขออนุญาตขายยกนะครับ ขายยกชุด ถ้าเกิดว่าจะเอาแต่บังโคลนอย่างเดียวพี่สันก็ ขอขาย 3,500 นะครับตามจริงอยากได้ยกเพราะว่าอันนี้ไม่รู้ว่าพี่สันจะเอาไว้ใส่อะไรเนาะ ของบังฝุ่นนะครับแต่เอาไปใส่ชุดมันจะได้สวยนะครับ โอเค 4,000 บาทถ้า 4,500 พร้อมส่งนะครับ ราคานี้ ไม่ได้ต่อรองนะเพราะว่าพี่สันไม่ได้อะไรนะครับ อาศัยว่าทำคลิป แล้วก็ล้อนกอีกคู่หนึ่ง วง30ใบ5เหมือนกัน อันนี้สีมันก็อันนี้หน่อยนะเพราะว่าจอดตากฝน อันนี้ขาย 4,000 นะครับ 4,200 บาท 4,200 ต่อรองได้ <laughs> รู้อยู่ว่าต่อรองได้ขนาดไหนนะครับก็ยังใช้งานได้อีก นานนะครับน่าจะเป็นปีๆได้นะครับ ได้อยู่ มันที่ว่ามันล้มเพราะว่ามันเหยียบตอนะครับ ถ้าเกิดว่า อันไหนที่ไม่ได้เหยียบตอมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะไม่ล้มนะครับ โอเค มารับเองนะครับจะส่งได้นะครับแต่ว่าแพง จะส่งนี่น่าจะคู่ละเป็นพันนะครับ วง30ใบ5นะครับใบว่าว ฮิโนต้าก็ไม่ได้ขายนะครับเอาไว้ใช้งานดีมาก ไม่มีผิดหวังนะครับท่านใดสนใจก็ ไปที่ร้าน ตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ กระยางปืนใหญ่เนาะอันนี้ก็จะเอาไว้ใส่ คันนี้ จะเอายางคันนี้ไปใส่นกคันที่อยู่บ้านสมคิดนะครับ กระทะลุงทิพย์ถ้าท่านใดสนใจก็โทรเบอร์ตามนี้นะครับ ใช้ดีมาก แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ มีมูเล่ ดาวพิสันจะให้ดูบ้านรกหน่อยนะครับ มีตากพงตากผ้าอะไรเต็มเลย ฝนตก มูเล่นะ1,500ที่ว่ามันสวยที่ว่ามันแพงเพราะว่ามันสวยนะครับตัวนี้สวยมาก สีเดิมนะครับ อันนี้จอด ตากฝนสนิมขึ้นไปหน่อยแต่ว่าลองริมสวยนะครับ นี่นะ 1,500 บาทนะครับจะส่งได้ทั่วประเทศ ก็ หัวเจาะเทวดา ตอนนี้ 2,000 บาท แล้วก็ เดี๋ยวไปสรรหาของขายอีกก่อนนะ อ๋อมีรถไถทองคำมีคนถามว่าไปไหนนะครับนี่ก็นี่เหลือแต่ซากนะครับ เพราะว่าพี่สันเอาไป ลองกับชุดเกาะ ZT เนาะแล้วก็ขายชุดเกาะไปเนาะก็เลยตอนนี้ไม่ได้ประกอบไว้ก็ ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วครับไอ้พวกอะไหล่มันนะพวกชิ้นส่วน ถ้าขายสภาพนี้คงไม่มีใครซื้อนะครับ เหลือแต่ซากจริงๆเลยรถไถทองคำ ได้รู้สึกว่าถังน้ำมันจะอยู่นี่นะครับ นี่นะถังน้ำมัน <laughs> ชุดเกาะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้ 30,500 ต่อรองได้จัดส่งในทั่วประเทศนะครับ แล้วเครื่องปากกาก็เดี๋ยวรอให้ปากกาไปเอา ZT มาก่อน 155 เนาะ นี่นะครับ เครื่องเดิมเหมือนกันแต่ว่าบิวมาครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ